มาเยี่ยมยายค่ะ เผาข้าวหลาม ลูกทุ่งไหมคะทุกคน <laughs> เผาข้าวหลาม บรรยากาศ เผาข้าวหลามค่ะ รอเผาข้าวหลามเสร็จก่อนนะคะทุกคน ร้อนๆ เผาข้าวหลามค่ะทุกคน แบบโบราณบ้านเรา ลูกทุ่งค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ข้าวเหนียวดำ ทำเองนะคะ บรรยากาศบ้านๆ ไปทำข้าวหลามมาค่ะทุกคน แบบโบราณนะคะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวดำเนาะ อันนี้เอามาแล้วก็จะเอาไปอุ่นไมโครเวฟเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวใหม่ จะเอาไปอุ่นไมโครเวฟ เหนียวเหนียว ดูสิ เหนียวมาก เพราะว่าเขาเป็นข้าวเหนียวใหม่ค่ะทุกคน เอามาให้ดูด้วยค่ะเด้อ เดี๋ยวจะเอาไปอุ่นไมโครเวฟเนาะ มากินกันทีนี้ มันเหนียวมากค่ะทุกคน ไม้ไผ่ก็ติดอยู่แค่นี้ มากินข้าวหลามค่ะทุกคน อุ่นมาแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองด้วยค่ะ มาเยี่ยมยาย แต่นอนที่บ้านลูกสาว อันนี้ก็ไปทำมาจากบ้านยาย ทำแบบโบราณ ไอ้นี่ไม้ไผ่เนาะ ก็ติดนิดเดียว อร่อยค่ะทุกคน เขาจะเหนียวเหนียว เพราะว่าเขาเป็นข้าวเหนียวใหม่ มาแอบกินอยู่ตรงครัวเขา เพราะว่ามีเสียงตรงโน้น เยื่อไม้ไผ่ อันนี้ก็เหนียวค่ะทุกคน ทำแบบบ้านเราสมัยก่อน ไม่ได้ ทำประมาณ 10 อัน แล้วก็แบ่งคนโน้นคนนี้ ตัวเองก็เอามากิน อันหนึ่ง สามอัน คนโน้นคนนี้เอาไปก็เหลืออันสุดท้าย เป็นข้าวเหนียวใหม่หอมๆ ค่ะทุกคน
นี่ไงล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โตนะ